ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาคดียุบพรรคก้าวไกล เจ็ด สิงหาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาคดียุบพรรคก้าวไกล เจ็ด สิงหาคมนี้ไม่เปิดไต่สวนพยานเหตุคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายมีหลักฐานเพียงพอเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญประชุมปรึกษาคดีที่สำคัญและเป็นที่สนใจเรื่องพิจารณาที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรณีคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรคก้าวไกลโดยเรื่องนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้องโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นคำร้องกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าละกอสนะกรธรรมการะอาณาจะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอันเป็นเหตุแห่งการยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรค หนึ่ง หนึ่ง และ สอง ข้อเท็จจริงปรากฏตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและห้ามมิให้ผู้ซึ่งดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในกำหนด สิบ ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองห้าหก มาตรา เก้าสิบสอง วรรค สอง และมาตรา เก้าสิบสี่ วรรค สอง ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาปรึกษาหารือแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบแปด วรรค หนึ่ง หากคู่กรณีประสงค์จะแถลงการปิดคดีให้ยื่นเป็นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบเจ็ด ประกอบข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ ยี่สิบสี่ ภายในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่วนคำร้องที่คู่กรณียื่นให้รับรวมไว้ในสำนวนคดีเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อไปศาลรัฐธรรมนูญกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาประชุมปรึกษาหารือและลงมติในวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้า สามสิบ นาฬิกานัดฟังคำวินิจฉัยเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเป็นต้นไปณห้องพิจารณาคดีชั้น สาม ศาลรัฐธรรมนูญศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ชัชชาติชี้ล้างแอร์ เจ็ดพัน เกินจริงมีซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่รวมด้วยผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ชี้ล้างแอร์ เจ็ดพัน เกินจริงเผยรับรายงานเบื้องต้นเป็นค่าซ่อมบำรุงเปลี่ยนอะไหล่เฉลี่ยรวมอยู่ด้วยยืนยันไม่คิดฟ้องกลับเพจที่แชร์ข้อมูลลั่นหากเป็นเรื่องจริงคนทำต้องติดคุก นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้สัมภาษณ์กรณีมีเพจโซเชียลแชร์ข้อมูลโครงการจัดซื้อจัดจ้างในส่วนของกรุงเทพมหานครที่พบบางโครงการมีพิรุธเรื่องของวงเงินเกินจริงรวมถึงเรื่องการล้างแอร์เครื่องละ เจ็ดพัน บาทในศูนย์กีฬาของกรุงเทพมหานครว่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างทุกโครงการในส่วนของกรุงเทพมหานครเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจจัดสรรงบไปให้หน่วยงานต่างๆรับผิดชอบดูแลตามงบประมาณที่เฉลี่ยลงไปให้หน่วยงานตามลำดับซึ่งหากมีข้อมูลว่ามีโครงการใดมีการทุจริตหรือพบพิรุธจะสั่งการให้ปลัดกรุงเทพมหานครลงไปตรวจสอบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและรายละเอียดบางอย่างจะต้องพิจารณาตรวจสอบให้ชัดเจนอย่างกรณีล่าสุดเรื่องการล้างแอร์เครื่องละ เจ็ดพัน บาทนั้นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร บอกว่าเท่าที่ดูรายละเอียดแล้วราคานั้นเป็นการเฉลี่ยค่าซ่อมค่าบำรุงค่าเปลี่ยนอะไหล่รวมอยู่ด้วยซึ่งหากมีการให้ข้อมูลมาแบบนี้ต้องไปตรวจสอบรายละเอียดแจกแจงข้อมูลออกมาให้ชัดเจนมองว่าหากล้างแอร์อย่างเดียวราคา เจ็ดพัน บาทก็เกินความเป็นจริงไปหากเป็นแบบนั้นจริงต้องมีคนติดคุกถูกดำเนินคดีผู้ว่ากรุงเทพมหานครยังขอบคุณที่มีหน่วยงานและมีเพจโซเชียลต่างๆคอยตรวจสอบการทำงานของกรุงเทพมหานครเรื่องนี้ผู้ว่าจะดูคนเดียวอาจจะไม่ครบถ้วนเพราะมีรายละเอียดลงลึกจำนวนมากรวมไปถึงในเรื่องของสายดับเพลิงและพัดลมดูดควันที่มีการแชร์ออกไปก่อนหน้านี้ด้วยที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะต้องไปตรวจสอบย้อนหลังเช่นกันนายชัชชาติยังย้ำว่าข้อมูลต่างๆที่เพจนำไปแชร์ถือเป็นเรื่องที่ดีที่มีหน่วยงานหรือบุคคลช่วยกันตรวจสอบเป็นเครือข่ายเป็นหูเป็นตาให้ไม่คิดว่าเป็นการโจมตีเพราะหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร ต้องนำข้อมูลความจริงมาเสนอต่อสังคมหากมีความเคลือบแคลงสงสัย ส่วนมองว่าเป็นความจงใจที่เพจนี้มักจะแชร์ข้อมูลลักษณะจับผิดโครงการต่างๆของกรุงเทพมหานคร หรือไม่ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร มองว่าเป็นเรื่องความบริสุทธิ์ใจกรุงเทพมหานคร ก็มีหน้าที่ชี้แจงหากเนื้อหาบางอย่างที่ดูลักษณะจงใจดิสเครดิตก็จะมอบหมายให้ส่วนงานที่รับผิดชอบไปพิจารณาแต่ย้ำว่ากรุงเทพมหานคร ต้องเคลียร์ตัวเองให้ไม่มีข้อสงสัยก่อนอย่าไปคิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งควรต้องนำข้อเสนอข้อติเตียนไปปรับปรุงแก้ไขก่อนมั่นใจว่าทุกฝ่ายก็อยากจะทำให้ทุกอย่างเกิดความโปร่งใสยิ่งวิจารณ์มากก็ยิ่งโปร่งใสมาก